าร์มค่ะ วันนี้จะมีพ่อพันธุ์ควายเผือกมานำเสนอค่ะ ชื่อเจ้าออมสินนะคะ เป็นลูกของพ่อบิ๊กอุทัยนะคะ กับแม่ยาย่าค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ค่ะ อายุ ห้า ปีค่ะ ได้แชมป์งานเกษตรกำแพงแสนปี หกสาม นะคะ
ครับ present ต่อได้เลยเราอยู่ตรงไหนนะครับที่อยู่ของฟาร์ม
ที่อยู่ของฟาร์มหมู่สองค่ะ ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ตอนนี้ลูกของเจ้าออมสินค่ะ ติดสนามหลายตัวค่ะ อย่างเช่นเจ้าเพชรมงคลของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอยนะคะ ก็ได้สิบสนามแล้วนะคะ แชมป์สิบสนาม แล้วก็ของประธานฟาร์มนะคะ ก็ได้ที่หนึ่งแชมป์งานโคราชค่ะ
ตอนนี้เขารับผสมยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เปิดผสมจริง สามหมื่น บาทค่ะ เอ่อมีน้ำเชื้อจำหน่ายชุดละ ห้าพัน ค่ะ ในงานนี้ให้สิบ สิบห้าโดสนะคะ
ครับผม
หนึ่งโดสจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ
ครับผม ฝากเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วนะฝากเบอร์โทรได้ครับ
ช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook เศรษฐวุฒิฟาร์มควายงามค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด เก้า สอง เก้า แปด ห้า ค่ะ
ครับผมขอบคุณสำหรับพ่อพันธุ์ออมสินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือแรงให้กับเจ้าออมสินจากเศรษฐวุฒิฟาร์มด้วยครับผมลูกของเขาก็ได้แชมป์นะครับวันนี้พี่น้องอยากเห็นตัวจริงไปชมใกล้ๆได้ที่เต็นท์ข้างเวทีเลยนะครับ
เรียนเชิญพ่อพันธุ์ตัวถัดไปได้เลยครับด้านหน้าได้เลยครับ